ความคิดที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณในวันนี้ และทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นคุณณปัจจุบันนี้ ล้วนแล้วเกิดขึ้นจากความคิด ที่เกิดขึ้นจากตัวคุณเอง วันนี้คุณสร้างชีวิตในทุกๆวันจากการคิดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความทุกข์ต่างๆ วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ณจุดไหนในปัจจุบันล้วนเกิดขึ้นจากความคิดที่คุณสร้างขึ้นเอง คุณสามารถ เปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวคุณเองได้ เพียงแค่คุณเข้ามาควบคุมความคิดของตัวคุณเอง เริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้ คุณสามารถสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มันแสนวิเศษสำหรับตัวคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นประสบความสำเร็จ สุขภาพที่ดี การมีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองตามที่คุณต้องการ เพียงแค่คุณตัดสินใจที่จะต้องควบคุมความคิดของตัวเอง คุณต้องปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่สอดคล้องกันกับความสำเร็จที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวลบๆ สิ่งลบๆ สภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกอึดอัด แล้วสิ่งไหนที่คุณสัมผัสและคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกไม่ดี คุณรู้สึกไม่มีความสุข สิ่งต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้คุณไม่สามารถก้าวข้ามผ่านความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นไปได้ วันนี้เพียงแค่หันกลับมาควบคุมความคิดของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะสามารถก้าวถึงความสำเร็จตามที่คุณต้องการได้ ใส่ใจในความรู้สึก ใส่ใจในความคิดของคุณอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนวันนี้ประหนึ่ง คุณทนุถนอมไข่ในหินกลัวมันจะแตก สิ่งแบบนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้คุณก้าวถึงความสำเร็จตามที่คุณต้องการได้ เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม โค้ชนุชสวัสดีค่ะ